สมเด็จน้ำมงคลงามเลิศล้นแก่งพลือชัยน้ำตกใสแก่งกะอาม ธรรมชาติงามลำทำพาลีฝีมือดีคือเนื้อทุบงามเหวหุบผาสวยน่าชมเชยหมอลำซิ่ง ตาชัยยายส่ายครับเดินทางมาที่อำเภอสมเด็จครับมานำเสนอ ความงดงามของงานรวมพลชนเผ่าแปดตำบลครับของอำเภอสมเด็จประจำปีพี่น้องอีกหนึ่งขบวนครับที่เอามาฝากตอนพี่ตน้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยชุดเสื้อผ้างามๆครับ ของคนผู้ไทย เห็นแล้วก็เฮ็ดให้สะออนนะครับในความงดงาม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ครับของผู้ไทย เป็นความงดงามครับพี่น้องตระการตาเหลือเกินครับ ในชุดเสื้อผ้าหลากหลายสีสันครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาชมงานหนาแน่นครับพี่น้อง ของอำเภอสมเด็จ เป็นภาพบรรยากาศ เห็นแล้วก็โอ้พี่น้องสะออนครับในขบวนแห่ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับจะเห็นภาพบรรยากาศทั้งสี่ครับพี่น้อง ของขบวนแห่ ในงานรวมพลชนเผ่าแปดตำบล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และภายในงานครับพี่น้องมีสินค้านะครับเชิงวัฒนธรรมนะครับหลากหลายครับ ให้เฮาเยี่ยมชมในงานนะครับ เมืองพี่น้องเอ้ยขบวนแห่ครับ ความน่ารักครับของน้องๆผู้ไทยครับ เมืองพี่น้องครับความสนุกสนานครับ ได้ขบวนแห่ได้มือดี เห็นแล้วน่าชื่นชมครับความรักความสามัคคีของชาวอำเภอสมเด็จ และนี่คือหมอลำซิ่งครับพี่น้องเข้าร่วมขบวนแห่ และที่ขาดไม่ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ครับให้ตาชัยยายส่ายนะครับในเส้นทางการเดินทางในนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตลอดวัฒนธรรมประเพณี สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน ถัดจากขบวนรำซิ่งครับจะเป็นคณะนางรำครับพี่น้อง อุ้ยสะออนได้ชุดแต่งกายและก็นางรำผู้ไทยครับพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนครับ ความงดงามของประเพณีชาวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ไทยท่งตำบลหนองแวงครับพี่น้องต่อไปครับ เป็นตาสะออนไหมครับพี่น้องความงดงามของขบวนแห่ครับ หน้าป้ายครับโอ้ยงดงามครับ ชุดแต่งกายกับเป็นผู้ไทยแท้ๆครับพี่น้อง นะครับหนองแวงแรงหนับใจครับพี่น้อง ในขบวนแห่ความงดงามนะครับของนางป้ายตลอดคณะร่วมริ้วขบวนครับ เบิ่งชุดแต่งกายผู้ไทยพี่น้อง อุ้ยสอน สอนครับอีนี้ครับพี่น้อง และได้ริ้วขบวนนะครับในขบวนแห่ของอำเภอสมเด็จครับมีหลากหลายขบวนครับตาชัยยายส่ายจัดทยอยครับนำส่งสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ ในความงดงามของริ้วขบวนต่างๆครับ เบิ่งความสดใสครับ ต่อไปก็คือขบวนผ้าไหมมัดหมี่พี่น้อง เป็นผ้าไหมทอมือครับ ของชาวผู้ไทย ริ้วขบวนครับผ้าไหมมัดหมี่ทอมือครับพี่น้องของคนผู้ไทยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ งดงามเหลือเกินครับพี่น้อง เห็นแล้วก็เฮ็ดให้สะออนในความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีชาวอำเภอสมเด็จ ยึดถืออัตลักษณ์ได้สวยงามครับพี่น้อง เบิ่งลายผ้ามัดหมี่ครับ และนางงามผ้าไหมมัดหมี่กะสวยงามตระการตา ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาชมงานหลากหลายครับ และนี่คือขั้นตอนครับการทอนะครับ ผ้าไหมนะครับพี่น้อง สื่อถึงนะครับประเพณีวัฒนธรรมได้ดีเยี่ยมครับ ของขบวนแห่ในชุดนี้ครับพี่น้อง ต่อไปกับเป็นขบวนของนางแก้วครับนางแก้วนะครับพี่น้อง ร่วมงานนะครับ เป็นไฮไลท์ของขบวนนี้ก็ว่าได้ครับ ความงดงาม ความสนุกสนานของนางแก้วนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับตาชัยสายขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สกลอีกครั้งหนึ่งครับที่เขารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับ พอกันไว้ในคลิปหน้าจะงดงามขนาดไหนนะครับ พอกันไว้นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุขคน สวัสดีครับ